สวัสดีครับผมในคลิปนี้ก็อยู่ใน Epic Game นะครับ ผมจะมาแนะนำวิธีการนะครับ เปลี่ยนภาษาให้กับตัวเข้าเกมหรือว่าตัว Launcher ของเรานะครับ ให้มันเป็นภาษาไทยแบบนี้นะครับ แบบที่เพื่อนๆเห็นอยู่ วิธีการทำนั้นไม่ยากมาดูกันเลย อย่างแรกนะครับ ให้เพื่อนๆเปิดเจ้าตัว Epic Game Launcher ขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วล็อกอินเข้ามาให้เรียบร้อย มันจะได้หน้าตาประมาณนี้ ให้กดไปที่ตรงรูปโปรไฟล์ของเรานะครับ ตรงมุมขวามือที่ลูกศรชี้นะครับผม
Okay.
จากนั้นนะครับให้กดไปที่เมนู Setting ตรงนี้นะครับ ที่อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดง แล้วก็ในช่องแรกตรงนี้นะครับ Language ตรงนี้นะครับ ให้เพื่อนๆกดไปได้เลยครับผม และเลื่อนหาภาษาไทยนะครับ ซึ่งในตัวอย่างนี้มันจะอยู่ทางด้านล่างๆนะครับผม เมื่อเจอแล้วก็ให้เอาเมาส์ไปคลิกที่คำว่าไทยได้เลย ชึบ จากนั้นให้กดไปที่ Restart ตอนนี้นะครับ หรือปุ่มสีฟ้าๆ ชึบ แบบนี้นะครับ แล้วก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ ทาง อีปิค เขาจะรีสตาร์ทโปรแกรมหนึ่งรอบนะครับ แบบนี้ อ่า และเมื่อเขาเปิดกลับมาใหม่แบบนี้เรียบร้อยแล้ว ก็จะเห็นว่าภาษาได้ถูกเปลี่ยนไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อนๆก็กลับไปใช้งาน อีปิค ได้ตามปกติเลย โอเค ลองนำไปทำกันดูนะครับ มีอะไรเพิ่มเติมพูดคุยกันได้ที่ใต้คลิป และก่อนปิดคลิปก็อย่าลืม Subscribe และกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ